สวัสดีทุกคน ผมโบ๊ทละวางทางนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายรูปการถ่ายคลิปของผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าผมเนี่ยเวลาออกทริปแต่ละครั้งเนี่ยผม เอาอุปกรณ์กล้องอะไรไปบ้าง คือถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปผมหลายๆคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ย ค่อนข้างพกของ ไปเยอะมาก พวกอุปกรณ์แคมปิ้ง อุปกรณ์ทำอาหารเต็นท์อะไรพวกนี้มันก็เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยพยายามที่จะ ลดการแบกอุปกรณ์กล้อง เพราะไม่ไหวมันเยอะเกินไปมันก็จะเริ่มไม่สนุก วันนี้ก็เลยจะมาให้ดูว่าผมมี กล้องกี่ตัว แล้วก็ทำไมถึงเลือกกล้องตัวนั้น แล้วก็ถ่ายทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตัวแรกที่ผมอยากจะ แนะนำเป็นตัวที่ใช้เยอะ เยอะสุด ก็คือ กล้อง DSLR Full Frame ตัวนี้นะครับ 5D Mark II Canon ผมใช้ ตัวนี้มาร่วม10 ปีละ ตัวนี้ก็จะ ใช้เป็นกล้องหลักเวลาที่ เราปักลงไปที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วเนี่ยแคมป์แล้วอะไรเงี้ยเราก็ใช้กล้องตัวนี้เป็นกล้องหลักเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมผมถึงใช้ตัวนี้นะ ต่อไปก็จะเป็น เลนส์ ผมชอบใช้เลนส์50ของ Canon เนี่ยแหละ ตัวนี้นะครับจะเป็น 50 1.8 ตัวนี้เล็กแล้วก็เบา ติดกล้องประจำเลย แล้วก็ GoPro ผมก็จะมี GoPro อยู่1ตัว เป็น GoPro 7 Hero 7และก็ iPhone iPhone 7 Plus นะครับ ก็จะมีกล้องอยู่ 3 รูปแบบก็คือกล้อง DSLR กล้อง GoPro แล้วก็กล้องมือถือ แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวที่จะเอามาแทนการใช้มือถือตัวนี้ ก็คือกล้องที่ถ่ายอยู่ก็คือเป็น Sony VZ ZV01 นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง แต่ละตัวเลยว่าทำไมผมถึงเลือกใช้อุปกรณ์พวกนี้ มาดูตัวแรก ตัวแรกเป็นกล้อง Canon 5D Mark II Full Frame นะครับ ตัวนี้จะเป็น Full Frame ก็คือจะมีขนาด คล้ายกับกล้องฟิล์ม มีเซ็นเซอร์ใหญ่เท่ากับฟิล์ม 35 นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดที่จะถ่ายคลิป ภาพวิดีโออะไรต่างๆผมถนัดที่จะ ถ่ายภาพนิ่งซะมากกว่า และผมก็ใช้ตัวนี้ถ่ายภาพนิ่งมาตลอดเลย แล้วพอช่วงที่มา เริ่มทำ YouTube เนี่ย ผมก็ใช้ตัวนี้ในการถ่ายวิดีโอ ซึ่ง ตัวนี้ข้อเสียมันคือว่ามันหนัก แต่ข้อดีมันมีเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงยังต้องใช้กล้องตัวนี้นะ อันดับแรกเลยก็คือว่ามิติของภาพ คือมิติของภาพเนี่ยกล้องตัวนี้มันจะแบบมันจะสวยอ่ะ แล้วมันจะเห็นเขาเรียกว่าระยะชัดลึกชัดตื้นได้ค่อนข้างชัด เพราะผมใช้เลนส์ fix 1.8 ซึ่งถือว่าเป็น รูรับแสงที่กว้างมาก ซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเลนส์ตัวไหนที่สามารถเปิดรูรับแสงกว้างๆได้เนี่ย เราจะเห็น ระยะชัดลึกชัดตื้นได้ค่อนข้างดี เราจะเล่นตรงนั้นเล่นรูรับแสงได้เยอะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ผมจะชอบเปิดอยู่ที่ 2.0 f 2.0 ถึง 2.5 ไม่เกินนี้ จะไม่ค่อยเปิด 1.8 เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด มันจะโหดกันไปหน่อย ก็จะเปิด 2.0 2.2 2.5 ประมาณนี้นะครับ พอเวลาเราเปิดรูรับแสงกว้างๆเนี่ย มันก็จะเห็น detail ของ อุปกรณ์ที่เราอยากจะโฟกัสเนี่ยค่อนข้างชัด โดยที่ละลาย พื้นหลังไปเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวเนี้ย เวลาใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นโหมด manual มันจะมีโหมดให้ เนี่ยป่ะผมจะเลือกเป็นโหมด manual focus ผมก็จะ เวลาถ่ายผมก็จะ manual focus เปิดดูข้างหลังตรงหน้าจอเนี้ยแล้วก็ค่อยๆ manual focus ไปเรื่อยๆมันก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกัน ในการที่จะถ่ายกล้องตัวนี้ว่าง่ายๆคือว่าถ้าหยิบกล้องตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ย มันจะต้องแบบ ค่อยๆละเมียดละไมในการถ่ายในการอะไรพวกนี้มันก็ใช้เวลานิดนึง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่มันดีอย่างก็คือพอเวลาเปิดหน้าเลนส์ได้กว้างๆเนี่ยรูรับแสงได้กว้างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะถ่ายในที่แสงน้อยๆได้ค่อนข้างดีมากเลยแหละ เราสามารถที่จะเวลากลางคืนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นโบเก้ แสงนัวๆของหลอดไฟ แล้วก็หมุนโฟกัสไปค่อยๆโฟกัสแล้วก็เบลอบ้างโฟกัสบ้างอะไรเงี้ย ผมว่า มันก็สนุกดีนะ ในการที่เราแบบว่าต้องคอยควบคุมเองเพราะว่าถ้าเป็นกล้องตัวที่มันโฟกัสเร็วๆอย่างไอตัว Sony เนี่ย มันก็จะจับเลยมันจับนู่นจับนี่เลยซึ่งบางครั้งเนี่ย เราอาจจะยังไม่ได้อยากได้ตรงนั้น แต่ตัวนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนค่อยๆหามุมหาอะไรไปมันก็ทำให้สนุกดีเหมือนกันแต่ว่าก็จะหยิบออกมาใช้ยาก คือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมีเลนส์ ทุกช่วงเลยนะ ตั้งแต่16ไปยันถึง200เลยผมก็จะมีเลนส์ซูมทุกช่วงเลย แล้วปรากฏว่าผมมีปัญหาเรื่องการแบกของ คือของสัมภาระที่เราเอาไปมันก็หนักอยู่แล้ว และทีนี้กล้องเพิ่มอีกเมื่อก่อนจะมี 16-35 f 2.8 แล้วก็ 24-70 70-200 f 2.8 ซึ่ง 70-200 f 2.8 เนี่ยโหกระบอกมันขนาดนี้อย่างกับข้าวหลามอ่ะ ถ้าใครเล่นกล้องก็จะรู้ว่าหนักเอาเรื่องเลย 1.4 โลได้นะตัวนั้นน่ะหนักแล้วรวมกับกล้องอีกเลยกลายเป็นแบบ เวลาไปไหนที่มีเลนส์ครบมีกระเป๋ากล้องแล้วแบก แล้วมีอีกอย่างหนึ่งขาตั้งกล้องที่ต้องแบกเนี่ย โอ้โห เชื่อป่ะ พอผมเริ่มแบบว่ามาแบบสไตล์มินิมอลอ่ะก็คือว่าเฮ้ยผมไม่พกเลนส์ละ ผมพกตัวเดียวผมพกเลนส์ fix ตัวเดียวเลยกลายเป็นว่ารู้ป่ะว่าผมอ่ะสนุกกับการถ่ายรูปเพิ่มมากขึ้นเลยนะ คือมันกลายเป็นว่าข้อจำกัด ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ สิ่งใหม่ได้ดีกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า อันดับแรกเลยคือรูรับแสงมันกว้างเราก็เล่น depth เล่นอะไรได้ค่อนข้างที่จะสนุกใช่ไหม แล้วก็ข้อที่2ก็คือเราต้องก้มก้มเงยเงยเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกอะไรเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยฝึก skill ในการหามุมหาเหลี่ยมหาตำแหน่งในการที่จะยืนอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งถ้าเป็นเลนส์ที่มันตอบโจทย์เราทุกอย่างทุกช่วงอย่างเงี้ยเราก็ยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็ซูมหมุนซูมเข้าซูมออกอะไรต่างๆพวกนี้มันก็ง่ายอ่ะชีวิตมันก็ง่ายอ่ะแต่ผมมองว่า ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่มันได้ภาพที่ต้องการก็จริงอย่างเช่นว่า เราจะถ่ายไกลๆอย่างเงี้ยซึ่งเลนส์ตัวเนี้ยมันก็ซูมไปไม่ได้ เราก็เดินไปสิหรือว่าถ้าเดินไม่ได้ เราก็หาองค์ประกอบใหม่ได้ไหมอะไรต่างๆพวกเนี้ย อันนี้คือเป็นแนวที่ผมลองเอาไปใช้เลนส์ fix ดูนะแล้วรู้สึกว่าผมสนุกกับการถ่ายรูปแต่ มันก็แล้วแต่สายงานของคนบางคนถ่ายรถแข่งบางคนเป็นช่างภาพข่าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเลนส์ตัวยาวกระบอกยาวเพื่อที่สำหรับ จะถ่ายเราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ใช่ป่ะเขาก็ต้องใช้กระบอกยาวแต่งานของผมหรือว่าสิ่งที่ผมทำเดินถ่าย street ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า fix ตัวเดียวเนี่ย มันก็เอาอยู่เหมือนกันนะ ตอนผมไปลาวกับเพื่อนอะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปลาวอะที่ออกหนังสือเล่มแรกลาวและนายผมมี fix 28 50 85 3 ตัวรู้สึกว่าโอ้โหถ่ายมันถ่ายสนุกมากเลย อ่ะ ต่อไป ก็จะเป็นกล้อง GoPro ซึ่ง GoPro เนี่ยผมจะติดไว้ที่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไว้ถ่ายตัวเองตอนขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวนี้มันเล็กมันเบามันสามารถที่จะ ติดตามที่ต่างๆได้แล้วก็มีคนถามเหมือนกันว่าผมห้อยคอใช้อะไรก็ใช้ GoPro เนี่ยแหละผมก็ห้อยคอและใช้ GoPro ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาเราบันทึกอยู่เนี่ย มันก็จะเก็บบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์อะไรต่างๆได้แบบค่อนข้างดีคนก็จะไม่แบบเอะใจเหมือนกับว่าเอ้ยเราถือขาตั้งกล้องไปสวัสดีครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นเราถือกล้องแล้วเขาก็จะเกรงๆใช่ป่ะแต่เราห้อยคอแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดไปเลยเนี่ยคนก็ไม่รู้ว่าเราถ่ายเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะติดที่หมวกกันน็อกก็ได้ ผมก็ มีตอนแรกกะว่าจะไม่ใช้ด้วย GoPro อะแต่ว่า มันต้องใช้เพราะบางทีเราไม่สามารถเอากล้องใหญ่ไปติดที่หน้ารถได้ใช่ป่ะเราก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันลงน้ำ เล่นน้ำทะเลเล่นน้ำตกอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะแบบว่าเอาลงน้ำได้มุมกล้องมันก็จะกว้างหน่อยเวลาเราไปอยู่ในที่แคบๆเนี่ยมุมกล้องมันก็จะกว้างเราก็จะถ่ายได้ หรือว่าเราอาจจะไปแปะไว้บนรถแล้วยื่นออกมาอย่างเงี้ยก็จะเห็นภาพกว้างๆอะไรตรงเนี้ย ผมว่าตัวเนี้ยมันก็ ตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะกล้อง gopro อาจจะไม่ต้อง gopro ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น gopro รุ่นอื่นก็ได้ก็แล้วแต่แต่ผมวันนี้ผมพูดถึงประเภทแล้วกันว่าเป็นประเภทของกล้องที่ สำหรับติดรถแข่งรถยนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่2ต่อไปตัวที่3ก็คือ iPhone ทำไมผมใช้ iPhone เพราะว่า iPhone เนี่ยเราจะเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงข้อดีของมันก็คือมันสามารถจะแบบปุ๊บจิบขึ้นมาแล้วก็ ถ่ายได้เลยมันค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้เร็วไม่ต้องที่แบบว่าเพราะไอ้กล้องใหญ่เนี่ยมันอยู่ในกระเป๋ากล้องอ่ะแล้วก็ต้องหยิบต้องเอากว่าจะเอาขึ้นมากว่าจะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ iPhone เนี่ยหยิบฟุบขึ้นมาก็ถ่ายได้เลยนะครับซึ่งมุมมันก็จะเป็นมุมที่กว้างกว่ากล้อง DSLR นิดนึงก็คือมุม 28 ก็กำลังดีนะผมว่าเป็นมุมที่กำลังดี ในการที่จะ ถ่ายแบบว่าฉาบฉวยอ่ะไม่ได้ว่าเล่น depth of field เล่นระยะชั้นลึกชั้นตื้นอ่ะเราก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ย ถ่าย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 ผมว่ามันก็สนุกอีกอย่างหนึ่งกันนะตอนที่ผมไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่ญี่ปุ่นอ่ะ 90% ผมใช้ iPhone ถ่าย เพราะว่า ตอนที่ไปเนี่ยฝนมันตกแล้วเราก็ไม่อยากจะหยิบกล้องใหญ่ออกมาเราก็จะหยิบแต่เนี่ยออกมาจากกระเป๋ากางเกงเนี่ยแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่าย มือก็ต้องใส่ถุงมือก็ต้องเอาออกใช่ป่ะแล้วก็ต้องเอาถุงมือออกแล้วมากดถ่ายอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าการใช้ กล้องมือถือตัวเนี้ยที่ผมใช้เนี่ย iPhone 7 Plus เนี่ย มันก็ช่วยในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะในจังหวะที่เรา รีบอะแบบจังหวะเฮ้ยคนเดินผ่านมาเฮ้ยเราอยากได้มุมเนี้ยเราก็แบบฟึบขึ้นมาเลย แต่คุณภาพมันก็อาจจะแย่หน่อยถ้าสมมติว่าที่ตรงนั้นเป็นแสงน้อยหรือว่า เป็นที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มืดจนแบบไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไม่อยู่อ่ะ มันมืดอ่ะ ตัวนี้ก็จะแย่หน่อยนะ เราก็จะใช้เป็นตัวใหญ่แทนแต่มุมมันก็จะแคบลงไปอีกเท่านั้นเอง ผมก็จะใช้เนี่ยแหละ3ตัวหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ DSLR กล้อง GoPro แล้วก็กล้องมือถือ ส่วนขาตั้งกล้อง ผมจะใช้เบาๆหน่อยอ่ะอยากได้เบาๆอ่ะก็คือผมใช้ตัวนี้ Manfrotto ตัวนี้ Manfrotto ตัวนี้ค่อนข้างเบามากเลยนะ ไม่น่าจะถึงโลนะ ไม่ถึงโลหรอกประมาณ500กรัมได้มั้ง Manfrotto ตัวเนี้ย มันใช้ได้เฉพาะพวกกล้อง compact หรือกล้องที่น้ำหนักไม่เยอะมาก ถ้าใช้กล้องตัวใหญ่ๆอาจจะเดือดร้อนเหมือนกัน นะ แล้วก็ตัวไอเสาตัวเนี้ย มันสามารถที่จะ ถอดออกมาแล้วก็ติดกล้องแล้วก็เซลฟี่อะไรต่างๆได้ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ Manfrotto ตัวเนี้ย มันคือแบรนด์นี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ กับสายช่างภาพ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ ก็คือ จะเป็นปลาหมึก ไอ้กล้องปลาหมึกขาปลาหมึกที่มันสามารถที่จะแบบ เกี่ยวอยู่ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวที่แฮนด์เกี่ยวต้นไม้ เกี่ยวเสาเกี่ยวอะไร เราก็ จะใช้ไอ้ตัวนี้ นะครับ ในการถ่ายโน่นถ่ายนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็สามารถที่จะปรับแบบ ให้มันต่ำๆได้ ส่วนหัวของมัน ผมอยากจะแนะนำหัวของมันดีมากเลยอะผมใช้ของ ไอตัวนี้มันยี่ห้อมองเห็นไหมเนี่ย ยูลาซันยูอะไรเนี่ย ยูรันสีอะไม่รู้ว่าของจีนยูรันสีแล้วก็หัวเนี้ยต้องซื้อมาแยกนะ ผมซื้อหัวนี้มาแยก เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ผมจะมีหัวเนี้ย กับกล้องกับขาอยู่สองอันเลยเนี่ยเห็นปะ ผมจะติดไว้สองอันเลย เพราะเวลา ที่เรา จะถ่ายอ่ะ เนี่ยเราก็สามารถที่จะติดได้เลย เห็นปะ มันก็คล้ายๆกับเพจทั่วไปเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่า เพจทั่วไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างกว้าง แต่ของเจ้าแบรนด์เนี้ย มันเล็กดิ ผมชอบตรงที่มันเล็กเนี่ย และตรงเนี้ยมันก็สามารถที่จะล็อกได้ด้วย เนี่ยถ้าล็อกก็จะกดไม่ค่อยลง เวลาใช้เราก็จะบีบเงี้ย เห็นปะ เวลาผมจะเปลี่ยนกล้องอ่ะ ผมก็จะ เงี้ย มันก็จะล็อกไปเลยใช่ปะเราก็ใช้ตัวนี้สำหรับแบบถ่ายแบบ ที่พื้นเรียบๆเราก็จะใช้ตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราก็เปลี่ยนขา เราก็เป็นตัวนี้ใส่เข้าไป แค่นี้เอง ผมก็จะมี ไอ คล้ายๆกับเพจอะเรียกง่ายๆแล้วกันว่าเป็นเพจอะเพจของกล้องเนี่ยก็จะมีของไอตัวเนี้ยติดอยู่ที่กล้องใหญ่แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งก็คือของ Sony หรือไม่ก็ของไอตัวนี้แต่ไอตัวเนี้ย iPhone เนี่ยผมจะใช้ เป็นตัวนี้เนี่ย ก็คือ ตัวนี้ธรรมดา ตัวนี้ไอ iPhone เนี่ย เราก็จะหนีบ แค่นี้เองเราก็ติด ตรงนี้เป็นไอเสาไอขาตั้งกล้อง ทีนี้ แบตเตอรี่ กล้องใหญ่ผมเอาไป3ก้อน GoPro ก็3ก้อน แล้วก็จะชาร์จกับ ผมก็จะมี power bank อีกตัวหนึ่ง 20,000 มิลลิแอม ก็จะใช้ตัวนี้ชาร์จไฟค่อนข้างที่จะอยู่นะถือว่าอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็หลักๆก็จะมีเท่านี้อ่ะแล้วเดี๋ยวผมให้ดูกล้องอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ จะมาแทนการใช้ กล้องมือถือหรือว่า iPhone นั่นนะเพราะว่ามันเล็กพกพา ง่ายและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผม ชอบเลยก็คือว่า เสียงมันเนี่ยเข้าค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่ามันมีไอ้เจ้าไอ้ขนแมวเนี่ย มันมีตัวนี้อยู่ไง แล้วก็ลำโพงมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะใหญ่คือตัวนี้ออกแบบมาเพื่อให้ คนถ่ายวิดีโอถ่าย vlog ถ่ายอะไรพวกนี้เลยนะเสียงดีเพราะว่าที่เขาออกแบบมาโดยตรงเนี่ยดูดิ ปุ่ม Record วิดีโอเนี่ยเป็นปุ่มแบบจริงจังเลยอะ คือเน้นวิดีโอมากกว่าภาพนิ่ง แล้วก็สามารถที่จะ flip ดูหน้าตัวเองได้ผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่าที่ผม ใช้กล้องมือถือด้วยเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเวลาผมถ่ายทำกับข้าวหรือว่าทำอะไรเนี่ยผมต้องดูไงว่ามุมเนี่ยมันได้หรือเปล่า ใช่ไหมและกล้องมือถือเนี่ยมันสามารถที่จะ มีกล้องหน้าแล้วก็ดูได้แต่ตัวเนี้ยมันก็คล้ายกับว่าทำหน้าที่แทนกล้องมือถือแล้วก็คือมันมีกล้องที่สามารถที่จะ ดูตัวเองได้ผมก็เลย ใช้ ไอตัวเนี้ย เป็นกล้องหลัก ไม่ใช่กล้องหลักเด็ใช้ตัวเนี้ยแทน iPhone ก็คือนี่เลยนะครับ หลักๆแล้วก็แค่นี้เองกล้องอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนก็ถามเข้ามาว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง ผมอยากแนะนำอีกนิดนึงครับ เรื่องขาตั้งกล้องเนี่ย นอกจากเบาแล้วเนี่ย ผมเคยใช้ขาตั้งกล้องที่มันเป็นแบบหมุนหมุนหมุนแล้วดึงอ่ะ เคยเห็นใช่ป่ะ แต่ว่าเนี่ยพอถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานไอ้จังหวะหมุนเนี่ยมันหมุนไม่ออก หรือหมุนออกปุ๊บตำแหน่งดึงเข้าดึงออกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะปรับยาก ผมเลยเปลี่ยนมาเป็นแบบ เนี่ย ถ้าใครกำลังหาซื้อขาตั้งกล้องนะ ผมแนะนำให้หาตัวที่มันเป็นแบบเนี้ย ผมว่าชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะเลย ประมาณนั้น นี่ก็คือเป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเผื่อ เพื่อนๆ คือผมเคยพูดถึงเรื่องกล้องไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีเพื่อนบางคนที่เพิ่งรู้จักเพิ่งเข้ามาเนี่ย ก็ถาม ว่าผมใช้กล้องอะไรบ้าง ถ่ายทำยังไงบ้าง อะไรต่างๆพวกนี้ วันนี้ก็เลยถือโอกาส อยู่บ้านก็เลย มาแนะนำ เพื่อนๆละกันครับว่า ผมใช้อุปกรณ์อะไร คือใจจริงเนี่ยเอาจริงนะ ผมอยากพกตัวนี้ตัวเดียวเลย ตัวเนี้ย ตัวเดียวเลยอะแบบไม่เอาอะไรไปแล้ว เพราะอยากจะแบบ เบาๆมินิมอลไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะมาก และใช้ข้อจำกัดที่มีอยู่ ตัวนี้เลย แต่กลายเป็นว่า ตัวเนี้ยมันบอก f 1.8 ก็จริงนะ แต่ว่าเป็น f 1.8 ที่ช่วงกว้างก็คือช่วง ตัวนี้ 24 24 70ใช่ 24 70 ช่วงกว้างเนี่ยมัน 1.8 แต่พอมันไหลขึ้นไปประมาณแค่ 25 26 เนี่ย f มันก็ขึ้นแล้ว 2.0 2.2 2.5 2.8 ไปสุดอยู่ที่ 2.8 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยผมอ่ะ ก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เลยต้องล็อกไว้ที่ 1.8 แล้วก็เข้าไปใกล้ๆหน่อย แต่มุมหรือองศาของภาพมันก็ไม่ได้อะเพราะว่ามันกว้างไง ผมก็เลยยังต้องพึ่งพาเจ้ากล้องตัวใหญ่ตัวนี้อยู่เหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าไอตัว VZ ไอ ZV-01 เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะมีแบบตัวเปลี่ยนเลนส์ออกมาได้ แต่มันก็จะหนักอีกอะหนักอีกอะก็เลยตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละพกพาสะดวกแล้วก็ เบาไม่เป็นปัญหาในการหยิบจับขึ้นมาใช้ก็จะใช้ตัวนี้ แต่ใช้ตัวเดียวไม่ได้ ต้องใช้ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ GoPro ด้วย เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าผมจะ ไปที่ไหน แต่ก็เร็วๆนี้แหละ ผมกำลังจะเดินทางเร็วๆนี้ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ ที่กำลังจะเดินทางอยู่ แล้วก็ อยากจะไปแบบมินิมอลเหมือนกันนะ อยากจะไปแบบน้อยๆ ของไม่ต้องเยอะ less is more ก็คือน้อยแต่ดี เฮ้ยผมชอบนะคอนเซปต์เนี้ย เอาของไปน้อยๆ แต่กลายเป็นว่า มีผลงาน เราสร้างสรรค์ผลงาน เราทำนู่นทำนี่อะไรออกมาได้เยอะแยะมากมาย จากอุปกรณ์ที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ย อยากได้อารมณ์แบบนั้นเหมือนกัน ก็จะลองดู จะลองเอาของไปน้อยๆดู แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ ต้องหยิบ จับนู่นอะไรแบบใช้ของในการถ่ายทำในการ เล่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ของมันก็ค่อนข้างเยอะอะ ก็เลย เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะ less is more ได้หรือเปล่านะ โอเค ก็โอเค วันนี้ ก็ไม่รู้จะ นั่งคุยหรือพูดคุยอะไรกันละ ก็มีอยู่แค่นี้แหละที่อยากจะเอามาแชร์กัน ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้โบ๊ทละวางทางต้อง ขอตัวก่อน สวัสดีครับ